มันหลอดสุมมันหลอดว้านะ กาลอ อ่านะ เอ่อ ครับผมนะมามาที่เมืองยองมาดูแม่ค้าเขาขายมาหลอดครับผม เป็นน้องลือนี่มาหลอด สุ่มก็ว่าหวานก็ว่า ว่ากันยากะลอยอะ ครับผมอ่าอ่าอมเปรี้ยวอมหวานเนาะกะลอเนาะสุ่มก็ว่าหวานก็ว่า เอ๊ะกำใจว่ากำปอยกันนะกำปอยนี่ อ่าอันนี้อันนี้ ขายกล้องนี่ก็คือ
สองอันเลยห้าร้อย
ฮะ
สองอันเลยห้าร้อย
สองห้าร้อย ก็ที่เฮิรนนะ อ๋อ ก็ไม่ที่เฮิรนเนาะ ครับผมมาหลอดนะอาหาร อ่าจริงๆ อ่ามันก็เอาไปตำก็ได้นะไอ้นั่นก็ได้ อ่ามาดูนะเรียกว่างานปอยทางเมืองยองก็จะมีแม่ค้าแม่ค้าแม่ขายเอาของ จิ๊กๆเหมือนเรียกจิ๊กจอกมาขายนะมาหลอดก็ส่วนหนึ่งนะที่มาขายมาหลอด กว่าจะได้ทีละ กอกเนี่ยต้องเลือกกันทีละลูกทีละลูก ฮ่า
ป้าขอรอป้า
นี่ก็ใช่นะมาหลอดนี่ก็ขายเป็นถ้วยแล้วก็ ดูนะครับผมอ่าคนเมืองยองเมืองยองโบราณโบราณเขา อ่า
ขายแบบโบราณ
ขายแบบโบราณปลาจืน อ่าอันนี้ยังยังเมียนสินค้านักเตอร์ มาหลอด เพิ่งใจมาหลอดนะก็ส่วนหนึ่งนะมาแอวเมืองยองเล็กๆน้อยๆไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากมายนะมาดูกัดกาดหม้อครัวชาวไทยลื้อเมืองยองและสันประเทศพม่านะขอบคุณครับผม เมืองยองนะฮะ ถามไหมกะป้าปิงอบ อันนี้คือดิ
สื่อว่าจะกันสื่อในค่อยบอกราคามัน
เอาตัวน้อยก็คือตัวใหญ่ก็คือ ตัวนะปากสองปากอะ
อันนี้หาเฮงอันนี้หาเฮง
หาเฮงเงิน
ในตัวหาเฮงอันนี้สองตัวหาเฮงเอามา
สองตัวเฮง เอาตัว
เอาไปจิ้มห้องยา
เอ่อจะผมกัดเมืองยองนะ อันนี้ทอดใหม่กะ
ขายแล้วก็
เอาตัวเจ้าเอาตัวเฮงสองตัวเนาะ เอาตัวเฮงสองตัวเนาะ
เอาอันโตนี่เหรอก็ลงนี่เหรอดีกว่า
ก็นั่นกะ ยอมเหรอ
ยอมหรอแล
ไก่โตก็คือ
ไก่นี่อันนี้นี่สามหมื่น
ตัวสามหมื่นโอ้
ก็เอาก็ยอมยา
เอากระคามันได้เหรอ
<laughs> ได้
เอากระโหมันได้เหรอ
ได้
คาถึงโตนี่เหรอ
เอาสองตัวนี่นะ
อ่า เอาสองตัว ถ้าผมไม่กล้าไทยเรือเมืองยองนะอ่านี่งานปอยผมไม่เกี้ยก็ขายนะ ไม่รู้ซื้ออะไรซื้อปลาปิงอบ ปลาจืนเมืองยองนะที่เรียกปลาจืน
ปลาซื้อปลาถอดนั่นแหละ
อ่าปลาจืนปลาจอดเมืองยอง ขายดีขายดี
เออขอหือเงินกับมา
อันนั้นอันยังก็อันยังไงอันยังก็ไอ
ขายได้ขายดี
อ่าหนังสุ่ม ครับผมอาหารไทยลื้อนะ
อันนี้ก็โต๊ะนึงหรอ
อาหารไทยลื้อเมืองยองนะผม
เอาก็เปิดรถ
ข้าวหลามกะทิอ่ะมีอ่ะ ข้าวหลามกะทิก็
มันใช่ข้าวหลาม
อ่า
ข้าวหลามน้ำอ้อย
ว่าจะได้ ข้าวหลามน้อยอ่ะ ไม่ใช่ข้าวหลามกะทิเนาะ
ข้าวหลามกะทิมันเป็นตอนเจ้า
ฮะ มันเจ้ากันนะครับผมก็เนี่ยฮะวิธี พ่อค้าแม่ค้า อันนี้เป็นปลาสุ่มเหรอ ปลาสุ่มมามาก่อนเอาเลยเอาเลยถุงนี้ก็คือ ห้าพันเอายังมาแป้งแต่แป้งบานในตัวโลกำซื้อมาได้ซื้อเอาขายออกให้ก่อนเนอะที่เอาไปนอกประเทศนะเนอะ
อยู่ทุกทุกฝ่ายก็ว่า
ปลาส้มบางยองนะ
จะขาย
สุ่มถึงปีอะก้า
จะขายก่อนซื้อแล้วเนอะ
สุ่มถึงปีอะก้า
เอาสองเอาสองถุงมือ
เอาเอาไปปออันถุงเดียวไปละ
หัวมาช่วยข่อยมา
เอาถุงเดียวไปละ
จักหมื่นนึงเอา ข่อยมันจบ
โอเคโอเค
จักหมื่น
เอาส่งถุงอ่ะ
เอาสอง
ฮะเอาส่งถุงเลยอ่ะอันนี้มักนะปลาส้มนี่มัก
เอาข่อยได้สองถุงเลย บ่เอาปิ่ง
เอาส่งถุงไปเลยส่งถุงไปเลยโอเค เอาเราตั้งกบนะ โอเคเดี๋ยวจะ ดูอย่างกันต่อเอาส่งถุงไปได้เพียง ยอมไปเหรอ
ยอมเหรอ
อาโรอาโรยอมไปเหรอ
ยอมเลยเจ้านี่นะ
อาโรจอยให้กูเจ้าต้องใส่เมีย เออไปต้องต้องคดเดียวด้วยโอเค ครับผม
อันนี้
ดูนะฮะ
แกมาเอาทางละเนอแล้วมาเอาบ้านแทงหรอ
เสื้อดินต้ม ปลาจืนนะแบบวิถี กาดไทเดอร์เมืองยอง งานปล่อยบ้องไฟนะผมเดี๋ยวดูต่อ จะดูแม่ค้าแม่ขายว่าขายของขายครัวนะฮะ แล้วผม กาดหม้อครัวไทเดอร์เมืองยองนะดู พี่น้องไทเดอร์ที่เขาขายส้มหนังกันฮะ
ปลาจิ้มเนี่ยเออปลาจิ้มไม่ได้นะ
อ่า อ่าทั้งมีปลาทอดปลาจืนส้มหนังนะผม
อันนั้นอันนี้หวานเนาะ
อันนี้นังมันอันนั้นปีนมัน
ดูเขาขายกันนะผม
นี่หลาย
อันนี้หลายๆอย่าง อันนี้นังมันอันนั้นปีน
นี่เนาะ
อันนี้สองพันกันนี่
เอาอันหวานเลยเนาะ
เอาหวานนี่นะ
เขาขายส้มหนังแบบเมืองยองเมืองยองดู
ขายถุงเลย
โอ้ยไปมาขาย
โอ้ยหวานเนอะ ถ้าได้หวานนะบอกไว้นะ
น่า ขาย
ใช่
ก็เอากันเอาเหมือนนึงอะ
ฮะ
เอาเหมือนนึงอะ
เอาหาพันพ่อวะ
อ่ะพันพอดอยกะ
พอละ
อ่ารอ ครับผมไปถีเมืองยองนะดูแอลกาดแอลเวงเขานะ
ให้ ให้ยอมมาอย่าที่พี่ไปซื้อนี่
เพราะว่าเขามีงานปล่อยบั้งไฟนะผม
เออปลาตึ้งขุยนี่
โอ้บั้ง อ่าบั้งไฟก็มาทำละ
ปลาตึ้งขุยนี่ของนัก มันแข็งของเรา
ไหน
หาพันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเค
อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยแล้วกันเนาะ
เจ้าก้มหวานอ่ะ
เดี๋ยวดูต่อนะ